สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับอีสาละครที่บอกเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชีวิตต้องพลิกผันไปตามกาลเวลาเพราะเธอใช้หัวใจเป็นเข็มทิศในการนำพาตัวเองไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งแล้วครั้งเล่าและขณะที่คุณผู้ชมกำลังได้ชมอยู่ตอนนี้สาได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแทบไม่เป็นจังหวะซึ่งรักครั้งนี้นี่เองครับจะทำให้ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาลช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบถึงความเข้มข้นที่คุณจะได้ชมกันต่อไปในละครอีสาครับ
เรื่องราวความรักเนี่ยของสามีคนที่สองเนี่ยถือว่าเป็นรักแท้จริงๆ แต่ว่ามันก็มีอุปสรรค ซึ่งตัวแปรก็คือคุณหญิงโสภา ซึ่งเป็นคนที่เราดูแลรักเทิดทูนเขา แล้วก็รู้สึกว่าเราต้องเสียสละให้เขา
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนอยู่กับแคร์ในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับการไม่สามารถต่อสู้กับอารมณ์ฝ่ายต่ำของตัวเองได้ถือเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ชีวิตของสาต้องพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงครั้งแล้วครั้งเล่าซึ่งความเข้มข้นในละครอีสาตอนนี้สาได้พบเจอกับผู้ชายคนใหม่อย่างสมศักดิ์และเธอก็ตกหลุมรักเข้าอย่างจังแต่รักครั้งนี้กลับกลายเป็นรักสามเศร้าที่ทำให้ชีวิตของสาเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและนี่แหละครับคือความเข้มข้นในละครอีสาที่คุณผู้ชมจะได้ชมทั้งในปีนี้และปีหน้าวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบกับพี่นุ่นวรนุชถึงเรื่องนี้กันครับ
ผ่านมา
ให้คุณชายเรียกข้าว่าแม่ข้าจะเลี้ยงเอง
หรือหัวใจไม่เคย
ท่านชายตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรแล้วอะ
หา เรื่อยมาความรัก ได้
เรื่องราวความรักของคนที่สองซึ่งเป็นสามีคนที่สองนี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่ถือว่าเป็นรักแท้จริงๆ ต่างคนต่างรักกัน แต่ว่ามันก็มีอุปสรรค เพราะว่าความรักเนี่ยเป็นรักสามเศร้า ซึ่งตัวแปรสำคัญก็คือคุณหญิงโสภา ซึ่งเป็นคนที่เราดูแลรักเทิดทูนเขาแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องเสียสละให้เขา ในเมื่อเราเสียสละให้แล้วเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่ยากมาก เพราะว่าบางทีความรู้สึกที่มันลึกๆว่ามันรักกันเนี่ยมันเบรกเอาไว้ไม่ได้ มันก็เลยเป็นต้นเหตุที่นานเข้านานเข้าก็ทำให้เกิดปัญหา
รักแต่
ชื่อสาค่ะ
รูปก็งาม นามก็เพราะ
ยิ่งได้พบก็
ผมเกิดมาโชคร้าย มีหัวใจดวงเดียวแต่กลับรักผู้หญิงถึงสองคน
ฉันได้อยู่ ข้างเธอ
คุณหญิงโสภาในยอดชีวิตของผม
เมื่อยอดชีวิตของผม ผมจะฝากหัวใจไปให้คุณหญิง
ห่างไกล
คุณมีผมอยู่ตรงนี้ทั้งคนนะ
ครั้ง
แต่ไม่คิดอาจเอื้อมตีตนเสมอคุณหญิงแล้วค่ะ
เติมความหวังให้คนคนนี้
ต้องคอยติดตามนะคะว่ารักสามเศร้าของอีสาเนี่ยจะเป็นยังไง สาจะมีวิธีจัดการกับรักของตัวเอง ทั้งที่รักทั้งคู่ทั้งสมศักดิ์ทั้งก็คุณหญิงด้วยนะคะ ก็มาคอยลุ้นกันแล้วกันนะคะ ว่าความรักสามเศร้านี้จะเป็นยังไงค่ะ คุณสมศักดิ์
เมื่อไหร่ผมจะได้เจอหน้าคุณหญิงโสภาอีกล่ะครับ
ความรักของคุณกับคุณหญิงเนี่ยไม่มีทางสำเร็จหรอกหม่อมท่านไม่
ผมมีวิธีของผมก็แล้วกันขอให้คุณอุตสาช่วยผม ผมฝากด้วยนะครับ คุณหญิง ยอดรักของผม
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามอีสานะคะ ทั้งปีนี้แล้วก็ปีหน้าเลยนะคะคอยดูนะคะว่าจะมีอีสามีอีกหลายคนหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะแซ่บๆด้วยค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ